คาถาเจริญโภคทรัพย์ พระคาถาเจริญโภคทรัพย์นี้มีคุณวิเศษที่จะช่วยให้ท่านประสบความสุขความเจริญ อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติมั่งมีโชคลาภหากผู้ใดหมั่นท่องเป็นประจำท่านจะพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยตลอดไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังมหาตัปปังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลังนิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังมหาตัปปังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลังนิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังมหาตัปปังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลังนิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังมหาตัปปังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลังนิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังมหาตัปปังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลังนิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังมหาตัปปังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลังนิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังมหาตัปปังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลังนิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังมหาตัปปังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลังนิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังมหาตัปปังพะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจังกาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยัง โหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตัปปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง นิจจัง กาลัง ปิยังโหติ เทวะตาปิ นิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเช ชะยะตุ ชะยะมังคะลัง